มื้อนี้ก็สิมาตำแตงพี่น้องตำหมากแตง โอ้ซื้อมาหลายพุ่นน่ะเต็มนะแตงแตงก็โลหนึ่งสิบสองพันกีบ โลหนึ่งสิบสองพันเด้อนี่เด้อซื้ออยู่ตลาด จักสามหน่วยก็ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะสามหน่วยก็พอแล้วสามหน่วยก็กินบ่หมดแล้วนี่ตัวนี้อย่างงอๆหน่อยงอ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 อะไรสามหน่วยบ่ต้องเอาละเอียดเลยสับตอนใหญ่ๆเลย ตอนใหญ่ๆคลุกคลุกเคกมันกินพอดีแซ่บพุ่นน่ะสามหน่วยพุ่นน่ะป๊าดโถ่โอ้ได้สองสองงิมเลยเว้ยงามพี่น้องซื้อมาแต่ตลาดนี่งามเลยโอ้เอามาเลยว่าหกหน่วยเลยว่ะปึ๊บอืมน้ำตาลก่อนแป้งนัวตำตำคลุกคลุกก่อนนะตำแหลกแล้วพี่น้องจัดการเลยได้ป่ะนี่เลยใส่ลงไปเลยแตงปูตำลงมาได้สองจานพอแล้วนี่นะลายไปนี่นะปรุงเพิ่มอีกนะตอนตำมะเขือเท่ากับปรุงเท่านึงปรุงเติมอีกอ่ะตามปกตินะปึ๊บน้ำปลาโอ้โห นี่แหละพระเอกในงานนี้มันพระเอกในงานนี้ต้องแม่นี้ ตอนแดงๆจึงครึ่งเลย สามสี่ตอนอู้เป็นมิติซีนเลยนี่ ปลาแดกปลาใหญ่เลยพี่น้อง ใส่น้ำมาน้ำจากบวงหนึ่งเอา นาวส่วนตัว ปึ๊บใส่เปลือกมันพร้อมเลย มักส้มๆเลยนะมัน ใส่ส้มๆเลยนะ สามเปียงพุ่นนะ จัดไปปะทู <laughs> ที่จริงแล้วต้องมีคอยมักใส่อันกะปินำนะแต่ว่ากะปิหมดพี่น้อง หมดกะปิโอ้บ่ได้ใส่กะปิ แบบนี้เราก็ย่องกันเลยตัวบัดนี้ <laughs> เอาให้เบิ่งกันใกล้ๆเลยพี่น้อง อืมตามตอนไปได้ให้มันยกๆออกมาเนี่ย อืม น้ำลายฟงแหละน้ำลายไหลแล้ว จวดๆเด้อพี่น้องเด้อ พูดน่ะ โอ้ มันฟงเข้าตานี่เสร็จแล้วถึงเวลาซิมละสิ ซิมเบิ่งกันตัวพี่น้อง อืม อืม อืมข้าวหยัง อืมปลาแดกอีก ปึ๊บ ต้องขอโทษนำผู้ที่ว่าบ่กินปลาแดกพี่น้องอันนี้ปลาแดกสุกแล้วเด้อพี่น้องปลาแดกต้มแล้วนะโอ้ หอม จวดๆเบิ่งบัด เอ้ยปิ้งปลาสุกแล้วบ่ เออเออเออ นี่ก็กำลังละใกล้สิแล้วล่ะ อืม เอา สมพอแล้ว กล้องมันสิสั่นเลยเนาะ อู้ บรรยากาศกับ กล้องหมม่วงอะคักๆเนาะ ซิมเบิ่งก่อน ซิมเลยพี่น้องซิม อืม พอดีอำลำเลย ส้มๆหน่อยนึงพอดีงาม นะพี่น้องนะ อ๋อโธ่ ยั่วๆเลยมัน ยั่วๆแซ่บๆน้ำกันเด้ออ๋อวันนี้ก็ลงมือเลยพี่น้องมามาน้ำกัน จวดๆก่อนเลยนี่ อืม สิไปกินกับข้าวกันพี่น้อง ปิ้งปลาไว้อยู่พุ่นนะ ปิ้งปลานิล แล้วก็มีตำมักแตงแล้วก็ปิ้งปลานิล สุดยอดเลยมื้อนี้พี่น้อง อืม อืม ไปไปกินข้าวกินข้าว